สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีอะไรจะมาเล่าสู่กันฟัง แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ขอบอกทุกๆคนก่อนว่าช่องหนุ่มมโนรมนั่นนะจะมีสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกจะเป็น อี พี หลักก็คือ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม เหล่านั้นก็จะพาเที่ยวพาชมพาแนะนำในเรื่องของจังหวัดชัยนาทกับจังหวัดใกล้เคียงเป็นหลักนะครับ เป็นเรื่องเชิงการท่องเที่ยว ส่วน อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วงเล็บพิเศษนะนะ ก็จะเป็นเรื่องของนานาสาระนะครับ ที่จะเสนอแนะนำแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ
ตอนต่อไปจะเป็นการบำรุงรักษาเพลานะ โดยการอัดจารบีเพลาซึ่งอยู่ข้างในนะครับ หรือจะเรียกว่าแกนเพลาก็ตามแต่ ลองมาดูกัน ข้างหน้านี้คือเครื่องมือที่ติดมากับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่คือบริเวณหัวเพลานะครับ เสร็จแล้วสลัก นี่คือส่วนของหัวเพลามาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนของหัวเพลามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สลักหัวส่วนของหัวเพลาเนี่ย ก็คือน็อตสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าบางยี่ห้ออาจจะมีด้านนี้อีกหนึ่งตัว ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ต้องเอาขันออกให้หมด แต่สำหรับยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับ มันมีแค่สองตัว เราก็ลองดูน็อตตัวนี้ ไม่ใช่น็อตฮะ ตัวนี้เรียกว่ากุญแจที่ขันออกก็ได้ ดูซิว่ามันตรงกับรูไหนนะ อันนี้ใช้ได้แหละไหม ได้ เอาไว้ขันออก ส่วนตัวนี้ก็จะตรงกับตัวนี้ ซึ่งจะเป็นคนละขนาดนะฮะเนี่ย การขันออกก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาปกติแหละครับตอนนี้ทุกคนเราเอาน็อตจากรูนี้ออกแล้วเนาะตรงนี้ ซึ่งเป็นน็อตคนละเบอร์กับตัวนี้นะครับ แล้วก็จัดวางไว้ให้เป็นที่เป็นทางกันหลงนะครับ ต่อไปเราจะเอาตัวนี้ออกนะ ทวนเข็มนาฬิกาเราก็ใช้วิธีการตอกเนี่ย ไม่ยากนะทุกคน เราระดับเกษตรกรป หนึ่งนะ ก็ศึกษาดูความรู้ หาความรู้ ทดลองทำอย่างรอบคอบก็ทำได้ทุกคน ขันออกขันออก ออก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  นี่สำเร็จเลยทุกคน เสร็จแล้วเราก็วางไว้ วางไว้มันมีทั้งแหวนนะอย่าให้มันอย่าให้มันหลุดหาย เดี๋ยว จะเป็นช่างทำเกินไป แล้วก็วางไว้เป็นที่เป็นทาง ขั้นตอนต่อไป การดึงหัวเพลาออกนะทุกคน ไม่ยาก เนี่ย ในขั้นตอนดึงหัวเพลาออกเห็นไหมปั๊บแจ๊บอ่า เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่าแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป ทุกคนดูให้ดีนะ เนี่ยตรงกลีบมะเฟืองเนี่ยตรงนี้เนี่ย ว่ามันโผล่มาประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาเอาเข้าต้องเอาเข้าเหมือนเดิมนะเห็นไหมเนี่ยกลีบมะเฟืองมาถึงตรงนี้นะเวลาเอาเข้าก็จะต้องให้อยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่าทางทางท้าย แกนเพลาก็จะมีกลีบมะเฟือง ที่เป็นตัวเข้าไป สวมกับ ระบบการส่งกำลังของตัวเครื่องนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องจำให้ดีนะมันอยู่ประมาณนี้ กลีบมะเฟืองต้องจมไปมิดเลยเนาะ แล้วก็ไม่ยากอะ่ะดึงมาเลย เห็นไหมทุกคน คือเราเองจะบำรุงรักษาตลอด เพราะฉะนั้นจระบีมันก็จะฉาบอยู่อย่างนี้ แต่ครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็อยากจะบำรุงรักษาอีกครั้งหนึ่งไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้ทั้งระบบ อลองดู ข้างในเนี่ยจะมีบูทนะ ในในปลอกใช้คำว่าปลอกใช่ไหม ตัวนี้ ตรงนี้คือแกนเพลาตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าศัพท์ภาษาช่างเขาเรียกอะไรเราใช้คำว่าปลอกก็แล้วกันเนาะ เนี่ย มันจะมีบูทอยู่ไม่ให้แกนเพลามันแกว่ง อ่า เวลาใส่ก็ต้องระมัดระวัง นี่เห็นไหมทุกคน โอ้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยยาวเย้ยอ่า ตุ้ยจระบีมา ไม่ยากทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยทาไปแบบเนี้ย ตุ้ยจระบีมาแล้วก็ทาไปแบบนี้ทุกคน ทาให้ตลอดแกนเพลาเลย เนี่ย ไม่ต้องกลัว เราเปื้อนอยู่แล้ว เนี่ยทาให้ ทาให้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ทุกคน แล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาใช้งานปุ๊บเนี่ยแกนมันจะหมุนเองอะแล้วมันก็จะชโลมไปทั่วเอง เนี่ยทุกคนเนี่ยนะ ทำไม่ยากทุกคน เราไม่มีความรู้ทางช่างเลย ก็มีครูครู ครูพักลักจำใน Google ในอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ จำเข้ามาแล้วทดลองทำแล้วมันก็เป็นวิธีที่ไม่ยากอะ่ะ เราทำได้เนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเลยระดับเรายังทำได้เนาะ ไม่มีพื้นฐานเลย อ่า แล้ว อัดตรงหัวเพลาซะหน่อยทุกคน อ่า เนี่ย ต้องรู้ตรงหัวเพลาเนี่ยทุกคนอัดซะหน่อย อัดเข้าไป อ่า สำหรับเฟืองเนี่ย มันจะมีมันมันจะเป็นคู่แฝดเลยนะทุกคนจะหัวจะท้ายเนี่ยมันจะ เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นจะสับเอาทางไหนเข้า อยู่ด้านล่างอยู่ด้านบนก็ได้นะ แต่ตัวเราเองก็คือ เอาชัวร์ๆอะไรอยู่ตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ ไม่เปลี่ยนแปลงเขา เดี๋ยวจะเป็น เพราะช่างทำเกิน <laughs> แล้วก็เสียหายอีก อ่า เรียบร้อยแล้ว ดูขั้นต่อไปทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหม เป็นแบบนี้แล้วเราก็ เราก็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  ยกเข้ามา ยกเข้ามาแล้วก็สอดเข้าไป อ่าสอดเข้าไป เห็นไหมทุกคน อ่า สอดเข้าไป ให้ตรงรูบูทนะทุกคน ค่อยๆสอดเข้าไป อ่าเห็นไหมทุกคน เนี่ยอย่างนี้แสดงว่ายังไม่เข้าที่เห็นไหมยังเกินเกินนี่เนี่ยอย่างนี้เข้าที่แล้วเนี่ยเนี่ยนะ เห็นไหมเพราะ เฟืองมันหรือว่าดอกจอกมันตรงเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะเอาตรงนี้ก็แล้วกัน มันเข้าไปมิดแล้วอะก็ใช้ได้แล้ว ขั้นต่อไปตรงนี้ก็เป็นหัวเพลานะทุกคนเนี่ย เราก็เกินดีกว่าขาดเนาะ ใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมยังไงก็ มาให้ความรู้แนะนำกันใต้คลิปด้วยเนาะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลย แบ่งปันความรู้ประสบการณ์กันเนาะ อ่าตรงนี้ก็ใส่ไป ใส่ไป เกินดีกว่าขาดละครับ ใส่ไป เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วก็อย่างเนี้ยทุกคน ก็ทำเหมือนเดิมแหละก็แก๊กก็แก๊กไป อืมแต่ว่า มันจะมีรูของมันนะทุกคนเห็นไหมนะรูของมันเนี่ย นั้นรูตรงนี้เนี่ยรูตรงนี้เนี่ยก็คือน็อตที่ใส่ตรงนี้นะทุกคนมันจะเข้าไปทะลุตรงนี้ ส่วน ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะเชื่อมกันแบบนี้เนาะ รูตรงนี้จะต้องให้ตรง ต้องให้ตรงกับ รูตรงปลอกเพลาเนี่ยทุกคน เนี่ย เล็งให้ดี อ่าสวมไป สวมไปปั้ง เราวางไว้แล้วเนี่ยมันจะตัวเล็กกว่า เราก็ลองมาดู ลองมาดูว่า อยู่ตรงไหนล่ะ เอออยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ มองให้ตรงกันนะทุกคนขยับไปขยับมาให้มันตรงกันแล้วก็ขันเข้า ว่าย ก็ขยันขันเข้าธรรมดาทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ยากละ ขันเข้าก็คือ ตึงมือนิดนึง แล้วก็ ตรงนี้ไม่ยากละทุกคน ตรงนี้ไม่ยากละ เวลาขันเข้าก็ใช้อย่างนี้ก็จะง่ายกว่านะทุกคน เนี่ยใช้อย่างนี้ อ่าเพราะไม่ต้องใช้แรงบิดอะไรเยอะ มันยังฟรีอยู่มันยังหลวมอยู่ อืม เนี่ย แล้ววิธีการก็คือเอาครีมนั่นแหละทุกคนมาตอก ใช้ได้แล้วทุกคน เรียบร้อย